ตอนนี้เริ่ม เริ่มขนย้ายของ พี่ๆอบตพี่ๆทหารเข้ามาช่วยงานแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มสูงแล้วนะ สวัสดีครับผู้กองครับสวัสดีครับ เนี่ยท่วมสูงแล้ว ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มขนย้ายของ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอารถมา
หนักนะน่ะ ได้แล้วนี่เริ่มร้านนี้ก็ขนของออกจากร้านหมดแล้วนะครับร้านนี้